เจอด่านอะไรเนี่ย เฮ้ย เจอซอว่ะส้ม
ใช่
กลัว มันได้กดปั่นนานอ่ะ กลัวพลาด อยู่ห้องน้ำคนเดียวเหงาจังเลย
เอ้ยมีลูกโป่งด้วย
ใช่ เหงาจังเลยอยู่คนเดียว อ๋อ ฆาตกรมาหาแล้ว
ฆาตกรอยู่ข้างบนข้างล่าง
ไม่รู้อยู่ข้างเขาเสียงดังมาก
เขาซ่อมอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ย
คนเดียว
อะมาตอนไหนเนี่ยเออเชี่ยสะดุ้งกำลังเกาคิ้วอู้กำลังเกาคิ้ว
<laughs> เนี่ย ตายตรงไหนวะโอ้โคตรไกล
เออ อุ้ย ตกใจหมดเลย
โดนใส่หมวกเลย แป๊บนึงนะ
ไม่มองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นโอ้ยตายโอ้
เน็ต เน็ตต้องเอาอันนี้มา
VIP
รอ
เออแม่งมีชั้นใต้ดินอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเขาอยู่ใกล้
เออ แม่ง ตกใจหมดเลย
ๆรอก่อนนะ
Somebody help me over here
โอ๊ยไอ้เหี้ยไม่เนียนตรงไหนคะเนี่ย
<laughs> โดนเหมือนกัน ฉันจะไปแล้วทุกคนเลยช่วยกูด้วย
เอ้ากด spacebar ไม่ได้ทำไมกดไม่ได้
อ้าวสวยแล้ว
เอ้า ทำไมมันไม่รอให้อุ้มเขาโก ไอ้เพื่อนเหี้ย <coughs> ฟักแม่ง
ผมขอไปก่อนผมเจ็บจุงเบยตอนนี้
คือแบบเพื่อนไม่รอให้มันอุ้มเขาก่อนอะแม่งวางไม้ก่อนกูแม่งโอ้ บักหาเอ้ย
เฮ้ย ลืม เฮ้ยชิบหายละ โดนแน่กูตายแน่กู
เขามี ดวงมาเขามีโชคมา ไม่กล้าเสี่ยงจังวะ
ไม่เจอไม่มี
หาหน้า
อะไรละ แม่งดังใหญ่เลย
โทรหา แก่อันนี้ก่อน เครื่องไหนวะ ถอดได้แล้วเหรอ
ต่อได้ละกว่าจะเจอหามึง
มันเครื่องเดียวกันไหมวะ
ฮะ ไม่รู้เลย
หัวเราะกูอีก
มันไล่ใครอยู่หรือเปล่า ทางลงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไปช่วยเพื่อน ฮิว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  เอา นี่ห้านี่
เฮ้ยขอวิ่งสวนทางกับมันก่อนนะ
ขอไปแก้อันนั้นก่อน เอาเพื่อนอยู่นู่น
มาเร็วแท้เอามานี่มานี่มาแทงมาเออนั่นแหละเจ็บชอบ
คุณคะ
อยู่ไหนวะ
โอ้เหี้ยแม่งอยู่นี่
อยู่ชั้นไหน เจ็บจุงเบย
อ้าว มันตามเขาอะ
เหรอ
มันตามเขา
หลุดเฉยเลย จะเต็มอยู่แล้ว อยู่ข้างบนเหรอ เอ้ย ไปละแอบตู้ละหา
คือแม่งยังไม่มีใครซ่อมเลย
คือแม่งแบบฮิวจะเต็มแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮียแม่งอยู่นี่
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ย เอือ คือแบบซ่อมได้เครื่องเดียวอยู่เลยจ้า
ไม่มีเวลาปั่นเลย ตายยังอ่ะ
ยังเฟสสอง
ติดไว้ทาเคชิ สู้ต่อไป
มันไปแล้วนะ
ฮิวให้เขาหน่อยได้ไหมคือมันจะเต็มแล้วอ่ะ
เลยมันมาไปก่อนไปก่อน
คือมันจะเต็มแล้วจริงๆอ่ะจะได้แทงให้ได้ไง แค่นี้แหละ
โอเคไป
ไอ้นั่นมันโดนเท่าไหร่แล้ว
เน็ต
เดี๋ยวฮิวให้อยู่ไหน
เขาหาเครื่องที่มันอันนี้ไม่ได้
เอาวิ่งวน โอ้มันจะฮิวให้
เดี๋ยว เอาแท็บออกก่อน
ไล่คนอยู่ข้างๆด้วย ไอ้นั่นมันโดนกี่แล้ววะ
เฮ้ยแทงให้ก่อน ว้าย
ไปแล้ว
โอ้ยเขาโดนอีกรอบก็ตายนะ อ้าว
อ๋อ
ไม่ตายว่ะ
ยังไม่เจอเครื่องปั่นเลยอะ ต้องช่วยอีกคนได้ไหม เฮ้ย
ช่วยได้อยู่ โอเค
<coughs> ตายเนี่ย
Borrowed Time กูมีไม่เอาไอ้ห่า มึงเอ้ยกูมี Borrowed Time Help
อ๋อมันไม่ฆ่าเหรอ
เขาตายนะเขาตายนะ
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ตายนะมาไล่เพื่อนนะ
ฮิวก่อนฮิว
เอา
ฮิวใกล้เต็มยัง
ยัง คือแบบ ซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมแท็บก็ยังไม่ได้เอาออกไอ้ห่าเอ้ย
ฮิวดีกว่าฮิวก่อนฮิวก่อน ทันไหมเนี่ย
เพื่อนตาย
ส้มมาช่วยแล้ว
ฮะ
โอ้โห รอดไหมเนี่ย
รอดเจอเขา
ท่ออยู่ไหนว่าคำหาท่อแป๊บ
เดี๋ยวเขาฮิวเองก็ได้เดี๋ยวเขาฮิวเอง
ฮิวให้เขาได้
เฮ้ยเขาทำงานเวลาเขาทำงาน
ตัวไหนนานอยู่นานอยู่อะ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยฮะ
ไปหานี่ก่อน แม่ง เน็ตดูให้เขาหน่อย
อยู่ชั้นใต้ดิน
โอ้ไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่เครื่องนี้
ไม่มีอะไรแถวนี้เลยเหรอวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ประดับมงกุฎ อย่างวะ ก็ได้ออร่าอะไรมาไม่รู้อะคืออะไรก็ไม่รู้ เอ้ยส้มมีเครื่องตรงนี้ หลัง
โอ้ยเชี่ย
เอาแล้วไม่ใช่ส้มนี่หว่าใครวะ
เน็ต
ไม่แตก
ก็ตาย
แตกเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมแต่ก็
ไม่
แม่งแบบหาเครื่องไม่ได้สักทีอ่ะโดนแต่มันไล่
แย่ ก็ได้อะไรไม่รู้อ่ะมันเขียนว่ามงกุฎ
ไปเอากระเป๋ายากับเขาอะไรนะตรงเขา
ฮะเนี่ย เก็บแล้วมันมีออร่าสีทองทองตรงเนี้ย
มันเป็น quest อะไรของมันไม่รู้เทศกาลมันอ่ะเขาเห็นมีคนเก็บเยอะอยู่นะ เฮ้ยฆาตกรชื่อคีฮี
มี ชั้นล่างเหรอ
มันมา
เห็นแล้ว ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้วืด
โอ้ย
วืด ฮู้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 ชิด ไม้อยู่ไหนหมด ไม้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 
ไม้เพื่อนแม่งเล่นหมดแล้วไอ้ห่าเอ้ยแบบเขาแม่งไม่มีไม้อ่ะ
ขอให้หลุดที่เธอ มีกิ่งหลบสักสเต็ป
ไปเอากระเป๋ายาตรงเขาได้นะ โอ้ยฝนตก
โอ้ยนี่นะ เป่าใครปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอ้ยกระเป๋าใครไม่รู้ของเพื่อนมั้ง
โคตรดีเลย
เฮ้ยของเพื่อนของดีเลยนั่นน่ะ ของดีเลยน่ะ
เห็นแล้ว หักเลยแหละไหนๆกูก็จะไม่รอดละ ไม่น่ารอด
ฝนบ้านก็ตก
มีเครื่องตรงไหนบ้างว่าข้างนอกก็ มีแคร์
เนียนเหรอ
ไม่รู้อะแต่เนียน
เออ
ไม่รู้อะแต่เนียน มาตรงนี้ อีกคนอยู่ไหนวะ
ไปซ่อมก่อนไหม
อยากอยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบนดีกว่า นั่นไง
ดูเพื่อนอีกคนแป๊บเพื่อนอีกคนโดนไล่
โดนแล้วคนหนึ่ง ประตูทางออกอยู่ไหนเนาะ โหเครื่องแบบพังกิ๊บ ประตูตรงนี้นะ
เอาหากันไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ย
มันคุมเหรอ
เพื่อนกำลังโดนไล่
อ๋อเห็นละ โอ้โหมันกระทืบเครื่องพังหมดเลย เอ้ามันฮิวตัวเองได้วะ
มันฮิวตัวเองมีพยาบาล พยาบาลเขานี่แหละที่มันไปเอามาน่ะ
เหรอ
<laughs>
ตาเอ๋ เนียนไหมวะไม่เนียน
ไม่เนียน
อะไร
เออ
อะไรครับไปละกูไม่อยู่แล้ว เห็นข้างล่างมีไม้ขอไปเล่นข้างล่างดีกว่า อุ้ยไอ้ดำอยู่นี่เฮ้ย
เอาโดนล่อตีนมาหาเพื่อน
อ้าวเพื่อนโดนเหรอ
เนี่ยไปซ่อมไป
มีเครื่องตรงนี้ป่ะ เสร็จแล้วเหรอ ขอโทษนะ
เครื่องไปไหนหมดวะ
ผีมันไม่มองเห็นแบบออร่าอย่างงี้เหรอวะสีทองทองอ่ะ
อืมไม่เห็น
ใช่เหรอ
อืม มันอยู่แถวเพื่อนเอา
เข้าหรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า
อยู่ไหนวะ ไปโซนนู้นดีกว่าอยู่แต่กับมันเนี่ย
มันอยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเหรอ
อืมอืม
เออมันมีเครื่องข้างล่างอยู่ไหม หมดละ
โอ้มันกระทืบเครื่อง สองคนนี้เหมือนมาวิ่งเล่นกันอะไม่มีใครปั่นสักคนเลย
หาเครื่องอยู่ <laughs> ไม่ได้ข้างบนเหรอข้างล่างไม่มีแล้ว
เออหมดแล้ว <laughs> ไม่เห็น
What the fuck เกือบแล้ว มันขึ้นไปข้างบนไป อีกเพื่อนอีก
คุมเครื่องวะเนี่ย
คนมันทำอะไรอยู่วะ
เพื่อนเหรอ ก็หาเครื่องเหมือนกัน
แน่เลย
อยู่ชั้นใต้ดินก็เหมือนกันเนี่ย
เนียนเพียบเลย
เออ ฆาตกรมันอยู่ชั้นสอง
นี่ไงชั้นสอง
โอ้ อ้าว
อ้าวชั้นสอง ของเพียบเลยเต็มหน้าเลย
<laughs>
ทางตรงซะด้วย
เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
ไม้อยู่ไหน
เฮ้ยมันดัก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 
ไม่มีไม้อ่ะไม้อยู่นู่น เฮ้ย
เน็ต
เฮ้ยเขาแหลกเขาแหลก
เออ
ไม่มันวาร์ป
<laughs>
เอาแหลกอ่ะ เอา แหลกอ่ะอะไร
ไม
มันคืออะไร
่
อะไรคือการ
เพื่อนไปหาท่อรอแล้ว
อะไรคือการมันวาร์ป เนี่ยเอ้
<laughs>
ย เมื่อกี้มันเป็นยังไงตอนโดนเขาโดนฟันเนี่ย
ก็คือเน็ตยืนนิ่งๆ
แม่ง ยังว่าทำไมมันวาร์ปได้วะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรคู่หูเรากำลังมา คู่หูระวังคู่หูอยู่หลังมึงเลย อุ้ยช่วยต่อหน้าเลยเวียนเอ้ย อยู่หลังมึงเนี่ยอ้าวอีดอม
มันมาแล้ว <laughs> สองคนนี้เคย
โชคชะตายังไม่ทิ้งใคร
<laughs> ตื่นเต้นกับเพื่อน
ฮะ
ตื่นเต้นกับ เอือ ตื่นเต้นกับเพื่อน โอ้ยยาซ่อมได้กี่รอบเนี่ยเก็บไว้ดีๆนะกระเป๋ายาเนี่ย
แบบไม่ได้เดินดูท่อเลยไม่รู้ท่ออยู่ไหนอุ้ยแหลกอีกแล้วชิต
ท่อไม่เห็นเกิดวะ อยู่ใต้ดินนะ
โอ้แหลกรัวๆเลย โอ้ ท่อ
เน็ตมันเฝ้า
ใช่มันเฝ้า ท่ออยู่ไหนวะเขาน่าจะเคยเดินผ่านแน่ๆเลย เลยมองไม่เห็น
มันเฝ้าอยู่ตรงประตูนะ
เราอีเนียนอยู่ไหนเนี่ย
เอาเพื่อนปล่อย
อ้าว ไม
มันเฝ้าไงเพราะว่าถ้าเน็ตมาช่วยก็ตายทั้งคู่อยู่ดี
่ ตูอยู่ไหนเนี่ย
มันให้เน็ตหาท่อ
แล้วทางขึ้นกูอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไม่หาหรอกท่อกูเปิดประตู ประตูอยู่ไหนวะ
ระวัง
หาท่อแน่เลย ไม่หาหรอกท่อ
มันเปิดได้เลยเหรอวะ
ไม่รู้แล้วเออเปิดไม่ได้ลืม
เปิดไม่ได้ต้องรอคนใดคนหนึ่งเจอท่อ ฆาตกรเจอท่อฆาตกรปิดท่อก่อนเลย
เนี่ยอะไรกัน
ไม่รู้ เออระวังมันมาโอ้
เฮ้ยแม่งไม่เห็นเฉยไอ้เหี้ยเดี๋ย ตามึงถั่วจังวะ
ฟังเอาหูฟังท่อดี
เสียงแม่งอยู่
ๆมันก็หาท่อเหมือนกันเลย
What the fuck
ไปแล้ว มันเจอก่อน
มันคงไปประตูนู้น ไปประตูเราต้องอยู่ประตูใกล้ๆเพราะมันคิดว่าเราไม่อยู่ประตูนี้มันจะไปประตูนู้น
อืม
บายบิช
มันมาแล้ว
มันก็ไม่เราอะไม่ทัน
เอา มันย่องมาเหรอ มันเงียบแท้ ไม่ทันเฉย
ทันนะเนี่ย หรือมันหลอนอะไร
ไม่รู้ยืนรอมันนี่
Come on Come on Come on
นะ
Come on Come on
ชี้หน้ามันดิชี้หน้าชี้หน้า
ชี้หน้ายังไงวะ
ชี้หน้าดิ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Come on
เนี่ยจึ๊ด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  ไปไปไป
<laughs>
โนวัน
หลอดเฉย
โอ้คะแนนมากกว่าฆาตกรอี้ก
โอ รอดเฉย
โอ้โหแม่งเอาของไปกันทุกคนเลยไหมนี่
ขนลุกเลยอู้เฮ้ยได้90,000เลยอะ